สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่แล้ว วันนี้นำคลิปส่งท้ายปีมาฝากทุกคนค่ะ <laughs> ก็อยู่แถวๆหลักสี่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกล พูดมาซะยาวเข้าเรื่องกันเลยเนาะ วันนี้แนนนี่พาทุกคนมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุด โครงการก่อสร้าง Sky Walk ทางเดินเชื่อมลอยฟ้าแห่งใหม่ โดยเชื่อมระหว่างสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง กับสถาบันวิจัยและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ โดยต้นทางจะอยู่ที่สถานีหลักสี่ เชื่อมกับ Sky Walk หน้าห้างไอทีสแควร์หลักสี่ ฝั่งสี่แยกจุดตัดระหว่างถนนแจ้งวัฒนะกับถนนวิภาวดีรังสิต โดยจุดนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสถานีหลักสี่รถไฟฟ้าสายสีแดง กับสถานีหลักสี่รถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ โดยจะมีช่วงที่ยกระดับสูงที่สุดประมาณ สิบเจ็ด เมตร เพื่อข้ามสะพานข้ามแยก ขนาบไปกับทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดง จากนั้นโครงสร้างจะลดระดับความสูงลง โดยมีบันไดเลื่อนและลิฟต์บริการพิเศษบริเวณนี้ แล้วขนาบไปกับแนวตอม่อใต้คานทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดง ทอดยาวขนานไปตามถนนกำแพงเพชร หก ค่ะ ตัวโครงสร้างของ Sky Walk ถูกออกแบบให้มีความมั่นคงแข็งแรง และมีขนาดที่กว้างพอสำหรับรถกอล์ฟสามารถวิ่งบริการรับส่งประชาชนได้ด้วย เมื่อเดินตามทางเชื่อมมาได้ประมาณ ห้าร้อย เมตร จะพบกับจุดขึ้นลงจุดแรกบริเวณประตู ห้า ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยจุดขึ้นลงที่หนึ่งนี้จะเชื่อมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ออกแบบตามหลัก Universal Design เป็นมิตรกับทุกเพศทุกวัยค่ะ ทางขึ้นลงหลักจะมีบันไดทางเดินหนึ่งชุด บันไดทางเลื่อนขาขึ้นและขาลงหนึ่งชุด ด้านหลังของทางขึ้นหลักมีลิฟต์โดยสารไว้คอยบริการ พร้อมทั้งทางลาดสำหรับรถเข็น ที่เห็นเศษอุปกรณ์เศษขยะคือยังสร้างไม่เสร็จนะคะ อย่าเพิ่งด่าเด้อ <laughs> เดินมาอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรก็จะเจอกับจุดขึ้นลงที่สอง ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการค่ะ โดยจุดนี้ Sky Walk จะแยกออกเพื่อเชื่อมเข้ากับอาคารโดยตรง ซึ่งจุดขึ้นลงสองอยู่บริเวณประตูสี่ หน้าอาคารศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบทั้งทางเดินปกติและบันไดเลื่อนเหมือนกับจุดแรก แต่ที่พิเศษกว่าคือลิฟต์โดยสารเป็นลิฟต์รุ่นที่มีขนาดใหญ่พิเศษ ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อให้สามารถนำรถกอล์ฟเข้าไปภายในได้ด้วย สำหรับโครงการก่อสร้าง Sky Walk แห่งใหม่นี้ เป็นโครงการตามพระราชดำริ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่เดินทางมายังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ให้เชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย โดย Sky Walk แห่งนี้เป็น Sky Walk ที่มีความยาวมากที่สุดค่ะ ระยะทางยาวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง สี่ เมตร มีจุดที่สูงที่สุดอยู่ที่ความสูง สิบเจ็ด เมตร สร้างที่ความสูงระดับเดียวกับทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดง ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ปัจจุบันก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วอยู่ระหว่างเก็บรายละเอียดของงานเล็กน้อยค่ะ คาดว่าจะเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้ประมาณช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คลิปวันนี้ยาวนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะพากย์อะไรก็ขอให้ทุกคนดูภาพก่อนนะ ดูให้จบนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชมมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนันนี่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย